ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมเลยครับ HORUS-X นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมมาอยู่ใน Warzone Mobile อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้จะมาแนะนำปืนนะครับผมในตระกูล SMG อีกแล้วนะครับผมเป็นปืนตระกูลยอดนิยมเลยนะครับผมก็คือตระกูล SMG นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งปืนนะครับที่ผมใช้อยู่ล่าสุดตอนนี้เนาะแทนเจ้าซูเปรินะครับผมก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับผมก็อาจจะมาแนะนำกันนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผม ก็คือปืนนั้นก็คือเจ้าปืนARM9 นะครับผม ปืนนี้ก็น่าจะรู้จักกันนะครับผมก็คือเจ้าปืนนี้ตัวนี้เลยนะครับผมอยู่ในหมวดหมู่ SMG นะครับ ก็ข้อดีของเจ้าปืนนี้ก็คือลั่นกระสุนเร็วนะครับพอๆกับพวก อะไรนะ HRM9 นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถใส่กระสุนได้ครบ100 นัดถ้วนนะครับผม สูงสุดก็100นะครับผมแต่แค่ มันจะ ยกช้าลงนะครับผมก็มาดูของแต่งวันนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับอันนี้ของแต่งนี้คือผมใส่ จัดแต่งเองนะใส่เองที่ใช้อยู่ทุกวันนะครับผมก็ปากกระบอกปืนนะครับผมจะเป็นปากกระบอกปืนเบาเทคโทนิกนะครับผม ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผมจะช่วยในการ ความนิ่งในการเล็งขณะเดินนะครับแล้วก็ความเร็วในการเล็งนะครับ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเน้นยกไวเนาะ สไตล์ SMG อยู่แล้วนะครับ ก็ ตัวต่อไปนะครับผมก็คือเจ้าปลอกเก็บเสียงนะครับจะเป็น ปลอกเก็บเสียง ECS Recoator นะครับผมก็ตัวนี้เนาะ ก็จะไม่สามารถตรวจพบนะครับผมเวลาเรายิงนะครับผมขึ้นแผนที่อะไรประมาณนี้แล้วก็เพิ่มความเสถียรในการยิงแล้วก็ความเร็วการผ่านสูตรนะครับผมก็ยกไปขึ้นนะครับผมตัวนี้มีข้อดีนะครับผมก็คือ มีเลเซอร์ในตัวด้วยเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็เลเซอร์ไม่สามารถมองเห็นได้เนาะ ก็จะสามารถยิง hip fire ได้นั่นแหละประมาณนั้นมีข้อดีก็จะไม่สามารถใส่เลเซอร์เพิ่มได้นะครับผมก็พานท้ายก็เป็นพานท้ายแต่งของ JK นะครับผมคัต โทรอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ่านยากชิบหาย ประมาณนี้นะครับผมเป็นชุดแต่งของ JK เนาะ ก็จะช่วยในการความเร็วในการเดินขณะเล็งนะครับผมแล้วก็ความนิ่งในการเดินเล็งเนาะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมก็เน้นเบาไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูกิฟ ก็บอกปืนนี่ครับผม ก็ เป็นที่พักมือครับ DR6 นะครับผมเพิ่มความเร็วในการผ่านศูนย์แล้วก็ความเร็วใน ขณะเดินเล็งนะครับผมแล้วก็ความเร็ว สู่ความเร็วท่าวิ่งสู่ท่ายิงนะครับผมแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ magazine นะครับผมไม่เอา100นะผมว่า100มันเยอะไปมันจะทำให้ปืนหนักนะครับผมเล่นประมาณ50พอเนาะประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยทุกคนนะครับก็เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็นโหมด multiplayer เหมือนเดิมนะครับผมไป ยืดจุดยืดจุดยืดจุด เฉยเลยไปเลย หวังว่าจะไม่มีซองควงนะ โคตรเกลียดเลยซองควง เป็นปืนที่โคตรแรงแล้วแบบยังโกงอะ ไปหาจุดบีวิ ได้หนึ่ง เจ็บอยู่ ใส่กระสุนก่อน เพื่อมีตัวจะลงไปก่อนมีเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเดิมเลย ไป จุดบีมีคนยึด ได้หนึ่ง หลังเข้า ไม่ออกมา โอเคยึดได้ อุ้ย โดนสไนยิงหัวว่ะ ไล่ยิงอย่างเดียวเดียวเรา อุ้ย โอ้โห เจอคาฮะ ไม่เจอลูกซองฮะเจอคาฮะนัดเดียว ตาย โอ้โห เจอระเบิดอีกเจอคาอีก เอาเรื่องนะครับ โอ้โห เกิดอาการหน่วงเล็กๆน้อยนะครับ อุ้ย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  โอ้โห เราจะสู้ไปด้วยกันทุกคน เราจะสู้ไปด้วยกัน ได้หนึ่ง เอามานอนอะไรตรงนี้เมื่อกี้เห็นนะแวบๆไฟอะไรเงี้ย โอเค อยาก finish มันนะนี่ finish นี่ ตายซะ โอ้โห ฮึบ ฮึบ ยึดก่อนยึดก่อน โอ้โหเพื่อนอย่าบังดิ อ๋อโดน finish คืนเพื่อนยิงมันโอเค เกือบตาย เออเฮอ เอาเรื่อง โอ้โหสองตัวเลย โอ้โหระเบิด ขยันเล่นระเบิดกันเหลือเกิน น้องข้ามาอีกแล้ว น้องค้านะน้องค้านะ พี่ อีจูกัน ปลดโปง ตัว ให้หลังโอ้โห ประหยัดเหลือเกิน อุ้ย เฮ้ยได้เฉยเลยวะ โอ้โหได้2ตัวเอง ไป เอาบีคืน เฮ้ย โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นไหวพวกด่านพวกเนี้ย โอ้ยมันอยู่ไหนอะ <laughs> เฮ้ยไม่ตาย โอ้โหระเบิดโคตรเยอะ เฮ้ยกูเห็นนะ เห็นนะเพื่อน ยิงมันว่าเล่นเลย มาดิ ขี่ ไหวไม่ไหวบอกไหวจ้า แรงนะเว้ยทุกคนปืนเนี่ยเอาเรื่องนะ แต่ผมเล่นไม่ดีอะ แนะนำเลย เนี่ยถ้ายิงโดนยังไงมันก็โดนอะปืนทุกปืนแต่แม่งโอเคหมดอะว่า ทุกคนต้องใจเย็นนะผมไม่ได้เล่นเกม เฮ้ย อ้าฮะ เจอ one shot one kill อะ sniper เอ้ยไม่ใช่เอาโอ้มากันเยอะจังอะ โอ้มากันโคตรเยอะ จุด B นี่จุดคับคั่นเลยครับ อ้าว เราวิ่งใส่เราใส่วิ่งใส่อยู่แล้วไง อ้าวตายอีกแล้ว ต่อมา มาไม่กลัวกลัวไม่มา หลังเข้า มองไม่เห็น โอ้ยเอาสักตัวสิ เล่นระเบิดควันกันอะ เอาให้มันโดนเอาให้มันโดน ไปเพื่อน บู๊ให้กูหน่อย เออ สวย อ้าว ใครยิงวะ ไม่ตาย กูเนี่ยจะตาย โอ้โหเกือบตาย โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องกระเบื้องแตกเฮ้ยเรามี missile ไอ้พวกนี้ชอบอยู่ด้วยกัน เจอกัน อยู่ซีใช่ไหมอุ้ย ตรงนี้สองตัว ซีดีกว่า ปุ้ม ตายตัวนึง ไหนวะ ว่ากระสุนหมดจ้า รอดได้ไง อ้าว แพ้เหมือนเดิม โอ้โหแล้วเป็นกูด้วยโดนระเบิดตายนะครับเอื้อ เหยื่อ HORUS-X เอาเรื่อง35ตัว สภาพตาย21ไป damage เท่าไหร่วะคะแนนยังไม่มีนะ ค่า35ตาย21นะช่วยเหลือ12นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าซูเปอร์ไม่ใช่ซูเปอร์ลีดิAMR9 เนาะที่ผมใช้อยู่นะครับผมมันไม่ใช่ปืนที่ดีที่สุดเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ปืน beta นะครับผม ก็เป็นปืนที่ผมใช้อยู่นะครับผมแนะนำนะครับผมถ้ายิงแม่นๆหน่อยใส่ scope หน่อยก็น่าจะโอเคนะครับผมสำหรับนี้ถ้าใครมีแนวทางในการแต่งปืนนี้นะครับผมและอีกอย่าง ที่ผมจะแนะนำก็คือหาของแต่งใส่นะครับชุดแปลงปืนอะไรอย่างเงี้ย ชุดแปลงปืนมันมี2ชุดแปลงนะ เนี่ย2ชุดแปลงเนี่ย ชุดแปลงเนี่ยก็ดีครับชุดแปลงเนี่ยหรือว่าชุดแปลงนี้ก็ได้ แล้วแต่คนจะชอบกันนะครับผมสำหรับผมก็ผมยังไม่ได้ซื้อชุดแปลงนะเพราะว่าเหรียญยังไม่พอนะครับผมก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมฮอลไลท์ต้องลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม